5 วิธีจัดการเงินหลังเกษียณไม่ให้หมดก่อนตาย เกษียณแล้วใช้ชีวิตเหมือนฝัน หรือกำลังฝันร้ายอยู่ หลายคนคิดว่า ถึงวัยเกษียณเมื่อไหร่ ค่อยคิดเรื่องเงินก็ได้ แต่รู้ไหมครับ มีคนไทยจำนวนมากที่เกษียณแล้วต้องกลับไปทำงาน เพราะเงินหมดก่อนอายุหมด มีคุณลุงหลายคนที่คิดว่าเงินชดเชยก้อนใหญ่จะอยู่ได้ตลอดชีวิต แต่พอผ่านไปไม่ถึง 5 ปี เหลือแค่บัญชีว่างเปล่า กับคำถามที่ว่า แล้วฉันจะอยู่ยังไงต่อดี อีกฝั่งหนึ่งก็มีคนที่เกษียณพร้อมรอยยิ้ม เขาไม่รวยมาก แต่เขารู้จักจัดการเงินหลังเกษียณให้เงินอยู่กับเขาไปจนวันสุดท้าย คลิปนี้เราจะมาคุยกันตรงๆ 5 วิธีจัดการเงินหลังเกษียณไม่ให้หมดก่อนตาย วิธีที่ไม่ต้องเป็นนักลงทุนมืออาชีพก็ทำได้ แต่ต้องมีสติและวินัย ใครที่อยากใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างสงบ ไม่ต้องพึ่งลูกพึ่งหลาน ขอให้ดูจนจบครับ เพราะทุกวิธีในนี้อาจเป็นคำตอบของชีวิตคุณหลังเกษียณ
วิธีที่ 1 คิดใหม่เรื่องเงินก้อน เงินชดเชย ไม่ใช่เงินใช้ตลอดชีวิต ตอนเกษียณ หลายคนได้รับเงินก้อนใหญ่จากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือเงินชดเชยปลายทางชีวิตการทำงาน บางคนได้หลักแสน บางคนได้หลักล้าน และสิ่งแรกที่มักคิดคือ ได้เวลาซื้อของที่อยากได้มาตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นรถคันใหม่ บ้านหลังใหญ่ หรือทริปต่างประเทศที่ฝันไว้ แต่รู้ไหมครับ ไม่ถึง 3 ปี เงินเหล่านั้นก็เริ่มหายไปโดยไม่รู้ตัว เพราะเงินก้อนไม่ได้มีไว้ใช้จนหมด แต่มีไว้วางชีวิตให้มั่นคง สิ่งแรกที่ควรทำคือ หยุดมองเงินเกษียณเป็นรางวัล แต่ให้มองเป็นทุนชีวิตระยะยาว เงินก้อนนี้ต้องกลายเป็นเครื่องมือผลิตรายได้ ไม่ใช่เครื่องมือสร้างหนี้ใหม่ ลองแบ่งเงินก้อนออกเป็น 3 ส่วนชัดเจน ส่วนแรกเพื่อความมั่นคง 60% ลงทุนในสิ่งที่ปลอดภัย เช่น พันธบัตรรัฐบาล กองทุนตราสารหนี้ หรือบัญชีฝากประจำ ดอกเบี้ยอาจไม่สูงแต่ปลอดภัย และสร้างรายได้ต่อเนื่อง ส่วนที่ 2 เพื่อการใช้ชีวิต 30% ตั้งงบค่าใช้จ่ายรายเดือนจากส่วนนี้ เช่น อาหาร ค่าไฟ ค่าเดินทาง เพื่อให้ชีวิตดำเนินได้โดยไม่ต้องแตะเงินลงทุน ส่วนสุดท้าย เพื่อฉุกเฉิน 10% เก็บไว้ในบัญชีที่เบิกถอนได้ง่าย ใช้ยามป่วยหรือมีเหตุไม่คาดคิด เพื่อไม่ต้องไปถอนเงินลงทุนออกมาก่อนเวลา เมื่อคุณแบ่งเงินแบบนี้ จะเริ่มเห็นว่าเงินไม่ได้เยอะอย่างที่คิด แต่ถ้าวางแผนดีๆ มันจะอยู่ได้ยาวกว่าชีวิตที่ใช้แบบไม่คิดแน่นอน อย่าลืมว่าช่วงเกษียณคือช่วงที่เงินต้องทำงานแทนแรง เงินทุกบาทต้องถูกใช้ด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ เงินชดเชยก้อนนั้น ไม่ใช่ของขวัญ แต่คือทุนชีวิต ใช้อย่างมีแผน แล้วคุณจะไม่ต้องกลับไปทำงานตอนแก่
วิธีที่ 2 จัดทำงบประมาณชีวิตใหม่หลังเกษียณ เมื่อถึงวัยเกษียณ รายได้ของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากที่เคยได้เงินเดือนทุกเดือน กลายเป็นมีเพียงบำนาญ ดอกเบี้ย หรือเงินลงทุนเล็กๆ ที่ทยอยเข้ามาแทน การใช้ชีวิตแบบเดิมจึงต้องปรับใหม่ทั้งหมด หลายคนพอเกษียณแล้วยังใช้จ่ายเท่าเดิม กินเหมือนเดิม เที่ยวเหมือนเดิม เพราะคิดว่าเดี๋ยวเงินก็พอ แต่สุดท้ายกลับต้องมานั่งเครียด เพราะรายจ่ายวิ่งเร็วกว่ารายได้ สิ่งที่ต้องทำคือ จัดทำงบประมาณชีวิตใหม่ งบแบบคนที่หยุดทำงานแล้ว แต่ยังอยากมีศักดิ์ศรี เริ่มจากเขียนลงสมุด หรือเปิดไฟล์เล็กๆ แยกค่าใช้จ่ายออกเป็น 3 กลุ่ม ค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่น อาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายเพื่อคุณภาพชีวิต เช่น เดินทางบ้าง ดูหนังบ้าง ของใช้เล็กน้อยที่ทำให้ใจสบาย ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เช่น ของแบรนด์เนม ของสะสม หรือของที่ซื้อตามอารมณ์ เมื่อเห็นตัวเลขรวมของแต่ละกลุ่ม จะเริ่มรู้ว่าอะไรคือส่วนที่ควรลด อะไรที่จำเป็นจริงๆ เป้าหมายคือ ใช้ชีวิตให้พอดีกับรายรับจริง เทคนิคง่ายๆ คือสูตร 70/30 ใช้ 70%ของรายได้ต่อเดือนเป็นค่าใช้จ่ายประจำ อีก 30%เก็บไว้ลงทุนหรือเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน อย่าลืมเพิ่มงบเล็กๆสำหรับสุขภาพ เช่น ตรวจร่างกายปีละครั้ง ซื้อวิตามิน หรืออุปกรณ์ออกกำลังกาย เพราะสุขภาพดีคือการประหยัดค่ารักษาในอนาคต เมื่อคุณรู้รายจ่ายชัดๆ จะไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหมดก่อนเวลา งบประมาณชีวิตใหม่ คือแผนที่ที่พาคุณใช้ชีวิตอย่างสงบและมั่นคง เกษียณไม่ใช่การหยุดใช้เงิน แต่คือการเริ่มใช้เงินอย่างรู้คุณค่า วิธีที่ 3 ให้เงินทำงาน แม้คุณจะหยุดทำงานแล้ว เมื่อถึงวัยเกษียณ หลายคนมักคิดว่า พอแล้วไม่ต้องลงทุนอะไรอีก แต่ในความจริง ต่อให้เราหยุดทำงาน เงินก็ยังต้องทำงานแทนเรา เพราะรายได้ประจำของเราหยุดไปแล้ว แต่รายจ่ายยังคงเดินทุกวัน สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การเสี่ยง แต่คือให้เงินทำงานในระดับที่เรานอนหลับได้อย่างสบายใจ อย่าปล่อยให้เงินก้อนหลังเกษียณ นอนอยู่เฉยๆในบัญชีออมทรัพย์ ที่ได้ดอกเบี้ยน้อยกว่าเงินเฟ้อ เพราะยิ่งเวลาผ่านไป มูลค่าของเงินก็จะค่อยๆลดลงโดยที่เราไม่รู้ตัว เริ่มจากหลักคิดง่ายๆ คือ รักษาเงินต้น บวกสร้างดอกผลเล็กน้อย ไม่ต้องหวังรวย แต่หวังให้เงินอยู่กับเราไปจนวันสุดท้าย ตัวอย่างเครื่องมือที่เหมาะกับวัยเกษียณเช่น กองทุนรวมตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาล เสี่ยงต่ำ ได้ผลตอบแทน 2-4%ต่อปี หุ้นปันผลคุณภาพดี ซื้อถือยาว รับปันผลทุกไตรมาส เหมือนมีรายได้เสริม เงินฝากประจำรายเดือนหรือฝากแบบขั้นบันได ดอกเบี้ยสูงกว่าออมทรัพย์ และช่วยสร้างวินัย ประกันชีวิตแบบบำนาญสำหรับคนที่อยากได้รายได้ต่อเนื่องทุกปี โดยไม่ต้องบริหารเอง ตัวอย่างเช่น ลุงดำอายุ 65 ปี มีเงินเกษียณ 600,000 บาท แบ่ง 400,000 ลงกองทุนตราสารหนี้ ผลตอบแทนเฉลี่ย 3%อีก 200,000 ฝากประจำรายเดือน รวมกันแล้ว ลุงดำได้ดอกเบี้ยและผลตอบแทนเฉลี่ยเดือนละ 1,500 ถึง 2,000 บาท ซึ่งเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายเล็กๆ และยังรักษาเงินต้นไว้ครบ หลังเกษียณไม่ใช่เวลาของการเสี่ยงโชค แต่คือเวลาของการสร้างความมั่นคงด้วยสติ เงินที่ทำงานแทนเรา จะทำให้ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เรารู้สึกมั่นใจว่า ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้ทำงานอีกต่อไป แต่เรายังมีเงินเดือนจากเงินที่เราดูแลอย่างเข้าใจ
วิธีที่ 4 ตัดรายจ่ายฟุ่มเฟือย รักษารายจ่ายจำเป็น หลังเกษียณ รายได้ลด แต่รายจ่ายยังอยู่ และนี่คือเหตุผลที่หลายคนเงินหมดก่อนอายุหมด สิ่งสำคัญไม่ใช่หาเงินเพิ่ม แต่คือใช้ให้น้อยลงอย่างมีศิลปะ หลายคนยังติดนิสัยแบบตอนทำงาน เช่น กาแฟแก้วละ 90 ทุกวัน ของออนไลน์ที่กดซื้อเพราะโปร เสื้อผ้าใหม่ทั้งที่มีเต็มตู้ สิ่งเล็กๆ พวกนี้เหมือนไม่มาก แต่รวมกันทั้งปีคือเงินหมื่น จงเริ่มจากลิสต์ค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มชัดเจน จำเป็นจริงๆ เช่น อาหาร ยา ค่าน้ำค่าไฟ เพื่อคุณภาพชีวิต เช่น เดินทางเล็กๆ หรืออาหารดีๆ เดือนละครั้ง ไม่จำเป็น เช่น ของสะสม แกดเจิต หรือของแต่งบ้านเกินจำเป็น จากนั้นให้ค่อยๆ ตัดกลุ่มที่ 3 ออกก่อน ไม่ต้องตัดรวดเดียว แต่ค่อยๆ ลด เช่น เดือนนี้งดกาแฟหรู เดือนหน้าเลิกซื้อเสื้อใหม่ แล้วนำเงินที่เหลือโอนเข้าบัญชีเก็บเล็กพิเศษ ผลคือสิ้นปีคุณจะมีเงินก้อนหนึ่งที่มาจากสิ่งที่เคยละลายหายไปเฉยๆ อย่าลืมแยกค่าใช้จ่ายจำเป็นต่อชีวิต ออกจากค่าใช้จ่ายจำเป็นต่อใจ เช่น ค่ารักษาพยาบาลหรืออาหารสุขภาพ เป็นสิ่งที่ควรรักษาไว้ แต่ของที่ซื้อเพราะอยากรู้สึกมีค่า อาจไม่คุ้มค่ากับเงินที่ต้องจ่าย คุณยายเดือนอายุ 67 ปี เคยใช้เดือนละ 15,000 บาท แต่หลังจากจดรายจ่ายและลดสิ่งไม่จำเป็น เหลือเพียงเดือนละ 9,000 บาท ยังคงกินดีอยู่ดี มีเงินเก็บเดือนละพันไว้เผื่อยามฉุกเฉิน และที่สำคัญเธอบอกว่า ใจเบาขึ้นกว่าเดิมเยอะ ความสุขหลังเกษียณไม่ได้มาจากการมีของเยอะ แต่มาจากการใช้ชีวิตอย่างพอดี และเหลือไว้ให้ตัวเองสบายใจ การรู้จักตัดคือการต่ออายุของเงิน และการรักษารายจ่ายจำเป็น คือการรักษาความมั่นคงของชีวิตในบั้นปลาย
วิธีที่ 5 สร้างรายได้เสริมแบบไม่เหนื่อยหลังเกษียณ หลายคนกลัวคำว่าหาเงิน เพราะคิดว่ามันต้องเหนื่อย ต้องออกไปตากแดดทำงานหนักเหมือนตอนหนุ่มสาว แต่ในความจริง รายได้เสริมหลังเกษียณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยเลยครับ ขอแค่เข้าใจหลักว่า ให้เงินและเวลาทำงานแทนแรง เริ่มต้นจากสิ่งที่มีอยู่แล้วในชีวิต เช่นบ้าน ที่ดิน ความรู้ หรือแม้แต่งานอดิเรกที่เคยทำด้วยความสุข สิ่งเหล่านี้แหละสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้เล็กๆ ที่มั่นคงได้ ตัวอย่างง่ายๆ ของรายได้เสริมที่ทำได้จริง ปลูกผักสวนครัวขายในหมู่บ้าน ไม่ต้องลงทุนมาก ปลูกแค่ผักกินเองแล้วแบ่งขาย เช่น ผักบุ้ง โหระพา มะนาว พริก กิโลละไม่กี่บาท แต่ขายได้ทุกวัน ทำขนมหรืออาหารพื้นบ้านขายออนไลน์ อย่างกล้วยทอด ขนมกล้วย หรือพริกแกง สูตรบ้านๆแต่ขายดีเสมอ ใช้ทักษะเดิมหารายได้ เช่น อดีตช่างไฟ อาจรับงานเล็กๆ หรือสอนเด็กในชุมชน ให้เช่าห้องเล็กๆ หรือพื้นที่ว่างในบ้าน รายได้ประจำโดยไม่ต้องออกแรง แชร์ประสบการณ์ชีวิตผ่านโซเชียล เช่น เขียนเพจ ชีวิตหลังเกษียณแบบพอเพียง หรือทำคลิปเล่าเรื่องใน YouTube รายได้อาจไม่เยอะ แต่ช่วยให้ชีวิตมีคุณค่า สิ่งสำคัญคือเลือกงานที่เหมาะกับร่างกายและใจ อย่าฝืนทำสิ่งที่ทำให้เครียดหรือเหนื่อย เพราะเป้าหมายของรายได้เสริมไม่ใช่รวย แต่คืออยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีและไม่ต้องพึ่งใคร
ยายลำดวนวัย 70 ปี เคยขายขนมกล้วยหน้าบ้านวันละไม่กี่สิบบาท เธอบอกว่า ฉันไม่ได้อยากรวย แต่อยากได้ยินเสียงเหรียญทุกวัน มันเหมือนยังได้ทำงาน มีค่าในตัวเอง หลังเกษียณไม่ต้องทำงานหนัก แต่ต้องไม่หยุดสร้างคุณค่าให้ตัวเอง รายได้เสริมเล็กๆ เหล่านี้อาจไม่เปลี่ยนชีวิตให้หรูขึ้น แต่จะเปลี่ยนใจให้ภูมิใจว่า แม้วันนี้ไม่มีเงินเดือน เราก็ยังมีรายได้จากสิ่งที่เรารัก และลงมือทำด้วยสองมือของเราเอง
ข้อคิด ชีวิตหลังเกษียณมิใช่ตอนจบของเส้นทางการหาเงิน แต่คือบทใหม่ของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เพราะตอนนี้เราไม่ได้แข่งกับใครแล้ว เราแค่ต้องชนะนิสัยเดิมๆที่ทำให้เงินหมดก่อนเวลา เงินไม่เคยพอสำหรับคนที่ใช้โดยไม่รู้ตัว แต่เงินจะอยู่กับเราไปได้นานสำหรับคนที่รู้จักจัดการมันอย่างเข้าใจ อย่ากลัวว่าเงินจะหมดก่อนตาย แต่จงกลัวว่าเราจะตายทั้งที่ยังไม่เคยใช้เงินอย่างมีคุณค่า เพราะเงินเก็บที่ดีที่สุดมิใช่จำนวนในบัญชี แต่คือความสงบใจที่เกิดขึ้นเมื่อรู้ว่า ชีวิตเราคุมได้ ทุกวันนี้เราอาจไม่มีเงินเดือน แต่เรายังมีเวลา ทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต ถ้าใช้เวลานี้ให้เป็น มันจะกลายเป็นกำไรชีวิตที่ไม่มีตัวเลขไหนวัดได้ ใช้เวลาที่เหลือให้เป็นช่วงชีวิตที่มีความหมาย ใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ใช้วันเกษียณให้เป็นรางวัลของความอดทนตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ไม่จำเป็นต้องมีเยอะ แค่พอเพียงกับสิ่งที่ใจต้องการ ไม่จำเป็นต้องรวย แค่ไม่ต้องกังวลว่า พรุ่งนี้จะอยู่ยังไง และไม่จำเป็นต้องให้ใครดูแล ถ้าเราดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ ชีวิตหลังเกษียณที่ดี ไม่ได้วัดจากจำนวนเงินในบัญชี แต่วัดจากจำนวนวันที่เรายิ้มได้ โดยไม่พึ่งใคร อย่ารอให้เงินหมดแล้วค่อยเริ่มวางแผน เริ่มวันนี้เพื่อให้พรุ่งนี้ คุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตที่อยากอยู่ และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณคิดอะไรได้สักอย่าง อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกแนวคิด ที่จะช่วยให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินก่อนแรงจะหมด